ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องแม่น้อยหนาแฟมิลี่นะคะ มื้อนี้พาลูกชายมาวัดมาทำบุญ วันนี้วันพระ แม่หน่อยก็ใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว จะพาลูกชายกลับบ้าน พาลูกชายกลับบ้านแล้ว ใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว ลูกชายยืนนานไม่ได้ ยืนดนบ่ได้ แม่แม่เอ้ย อยากไปแล้ว บ่อยู่แล้ว อยากวิ่งแล้ว อยู่นานไม่ได้แล้ว ผมอยากวิ่งแล้ว สายยางเด้อ สายยาง สายยาง อย่าดึงเด้อ อย่าดึงเด้อ อย่าดึงสายยางหลวงตานะครับ ผมแข็งแรงแล้วครับ ต้องออกกำลังกาย ต้องออกกำลังกายแล้วครับ อยู่กับที่บ่ได้ดอก ต้องย่าง ไป ไป บ่มีย่าง มีแต่แล่น มีแต่วิ่งอย่างเดียว ผมเป็นเด็กแกร่งครับ ผมเป็นเด็กแกร่ง เห็นไหม เห็นพระพุทธรูปใหญ่ไหม ไป ไป เห็นบ่ เห็นบ่น่ะ เห็นบ่น่ะ <laughs> กลับแล้ว อยู่ดนบ่ได้ ยืนดนบ่ได้ สวัสดีครับ ก็เร็ว สวัสดีก่อน พระพุทธรูปใหญ่ <laughs> นะโมเพิ่งมา เอา หลบทางไหน หลบซ้ายนะ หลบซ้าย <laughs> นะโมเพิ่งมา ไปซ้าย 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 <laughs> เจอ
รถไฟสวนทางกันครับ ทางกันไม่ได้นัดหมาย
เข้าหากัน หากันแล้วจะวุ่นวาย
Thank you thank you กัน
นั่น
แป๊บนึง แป๊บนึง ว่าจะเห็นห้อยว่าไป
ผมทำเสร็จแล้ว ยืนดนบ่ได้เนาะ
ใช่ เอาแยกกันเดี๋ยวพ้อกัน
ยืนนานไม่ได้
เจอกันแค่เราก่อนกันเลยเราจะพูดน้อย พ้อกันดนบ่ได้ดอก เดี๋ยวมัน
ไป ไป
ไปฮอดวัดก่อน เอาแล้ว เอาละ
มาบาดนะโมกลับบ้าน เร็วเร็วเร็ว มาเลย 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 นะโม นะโมไม่อยากไป นะโมอยากกลับมากับน้อง นะโมอยากมากับน้องแล้ว ผมเดินยืนนานไม่ได้ ผมดันเชือกจะไปอย่างเดียว ใส่บาตรเสร็จก็ต้องกลับเลย แค่นี้ก็ได้บุญแล้วเนาะลูกเนาะ ดูตูดดิเด้อ มึงดักย่างไหม เด็กน้อยมาทำบุญไหม แข็งแรงแท้ ยังบ่ทันได้เอาดอกครับ พ่อค้าครับ พ่อค้าขาประจำนะโมตัวนี้ พ่อค้าขายข้าวหลาม พ่อค้าประจำนะโมทุกเช้า ส่งนะโมทุกเช้าข้าวหลาม น้องเพชรจ้ายังกินไม่เป็นหรอกข้าวหลามอะ แม่นบ่ลูก ผมกินยังบ่ทันเป็นหรอกครับ ไป ยืนเฮ็ดหยังอีก อิหยังแม่น้อยหนา บ่มีหยังกินดอก เว้าถึงข้าวหลามแล้วงวกมาติแม่น้อยหนา บ่มีดอก เจ็บตีนเหรอวะ เจ็บตีนติฮะ เป็นหินคลุก หินคลุก หินคลุกครับ สัมผัสเอาหินก้อนใหญ่ๆ มันเป็นหินอะไร เห็นบ่ เห็นบ่ อะไร เขารดน้ำหญ้า เห็นคุณยายไหมนะ คุณยายยืนอยู่ในโรงช้าง คุณยายแก่ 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 ไม่รู้อายุเท่าไหร่แล้วนะ ตุ้งนุย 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 แม่ก็ห่วงแต่กินเนาะ ไป มาลูกย่าง รู้สึกจะเหนื่อยแล้วมั้ง ขาเป๋ ขาเป๋แล้วนะ <laughs> ขาเป๋ไปเป๋มาแล้วนะ เมื่อยแล้วบ่ เข้าป่าไปหยัง สิไปทางไข่มดแดงติ ไปเลย ไปเลย ใกล้ถึงบ้านแล้ว ใกล้ถึงบ้านเราแล้ว ใกล้ถึงบ้านเราแล้ว เดินขาเป๋แล้วครับ ขาเป๋ไปเป๋มาแล้ว รู้สึกว่าจะเหนื่อยแล้วนะครับ ยืนทำไม กินบ่ได้ดอก กินบ่ได้ดอกเลย ต้นไม้นะกินไม่ได้นะลูกนะ กินไม่ได้นะ ต้นอันนี้มันอันตรายนะนี่ ต้นนี้กินไม่ได้ ใกล้จะถึงบ้านเราแล้ว หลบรถหน่อย หลบรถหน่อย ฮะ รถขายอะไรครับ พ่อค้าขายอะไร พ่อค้าขายหยังยาย ขายหยัง ไปจอดพู้น ไปจอดพู้นยาย ยาย พู้นบ้านอยู่ข้างหน้าพู้น นี่ นี่ พี่ข้างหน้านี่ พ่อค้ามาขายกุ้ง ได้ 2 เดือนครับ ที่พ่อค้ามาขายกุ้ง วันนี้ไม่มีกับข้าวพอดีเลย พ่อค้าเอากุ้งมาขาย ซื้อ 20 เข้าบ้านเราเลยครับ ถึงบ้านเราแล้ว
เนี่ย จะพอไปอยู่
บ่เป็นหยังดอก เอา 20 บาท ยาย 20 บาท ไปใส่มาแต่ไสเลย โอ้ กุ้งงามเนาะ ซื้อกุ้งวันนี้ ซื้อกุ้ง <laughs> ซื้อกุ้งมาเด้อ มาเด้อ ใครจะซื้อกุ้ง
เคยเรียกว่าจะ
20 บาท มีสองคนยายกินบ่หมดดอก กินบ่เหลือ <laughs> บ่แม่นกินบ่หมด กินบ่เหลือ <laughs> เดี๋ยวไปเอาไม้ออกก่อน เดี๋ยวก่อนนะครับ ไปเอาไม้ออกก่อน ประตูขวาง ดู อยากเข้า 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 มาถึงบ้านแล้วไม่อยู่ ไม่อยู่เลย ไม่อยู่ ไม้มันเกะกะอยู่ มาเลย มาเลย ได้แล้ว เข้าให้ถูกประตู เข้าให้ถูกประตู ดู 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 แม่กับพ่อแม่ แม่ก็ห่วงกิน ถึงแล้ว ความวุ่นวาย ต้องรีบปิด ไม่ปิดไม่ได้ เดี๋ยววิ่งออกมา ตัวแสบ มาถึงจะดันเข้าหาน้ำอย่างเดียวเลยนี่ อยากอาบน้ำ ร้อน มาถึงบ้านไม่ได้เลย วิ่งหาน้ำเลย อากาศมันร้อนอบอ้าวเนาะ อยู่ไม่ได้ หิวน้ำบ่ลูก หิวน้ำแต่เช้าแท้ มาถึงวิ่งใส่น้ำเลย อยากเล่นน้ำ แม่ก็หิว ลูกก็หิว ลงเลย ลงอ่างเลย ลงอ่างเลยสิครับ <coughs> อยากลง อยากลง ลงอ่างเลย คือบ่เล่นละแม่น้อยหน่า ฮะ ทำไมไม่เล่นน้ำล่ะ น้ำใส่ไว้เต็ม ทำไมไม่เล่น ทำไมไม่เล่นน้ำล่ะ อยากเล่นตม หาแต่ตม เอ้ย เล่นตม อยากเล่นตม เปิดน้ำให้เล่นก่อน จ้า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้เราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่ น้องพลอยเพชรจ้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ